นิทานธรรมะ เรื่องแก้วน้ำของหลวงตา ณ วัดเล็กๆ กลางป่า มีหลวงตาผู้หนึ่งใช้ชีวิตเรียบง่าย วันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มเดินทางมาหา ด้วยความเคร่งเครียด เขาถามว่า หลวงตาครับ ทำไมผมถึงไม่เคยมีความสุขเลย คิดถึงแต่เรื่องอดีตที่ผิดพลาด และก็กลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หลวงตายื่นแก้วน้ำให้เขาและบอกว่า เอ็งถือแก้วนี้ไว้ ผ่านไปครู่หนึ่ง หลวงตาถามว่า หนักไหม เขาตอบว่า ยังไม่หนักครับ เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น หลวงตาถามอีกว่า ตอนนี้ล่ะ หนักไหม เขาเริ่มเมื่อยและตอบว่า เริ่มหนักแล้วครับ หลวงตายิ้มแล้วกล่าวว่า แก้วน้ำไม่ได้หนักขึ้นเลย แต่เพราะเอ็งถือมันไว้นานต่างหาก ใจของเอ็งก็เช่นกัน อดีตและอนาคตไม่ได้ทำร้ายเรา แต่การแบกมันไว้ตลอดเวลาต่างหากที่ทำให้ทุกข์ วางแก้วลงสิ แล้วลองหายใจเข้าออก รู้สึกถึงลมหายใจตอนนี้ แค่นี้ก็พอ เมื่อเขาวางแก้วลง ใจที่ตึงเครียดก็ค่อยๆเบาลง ข้อคิดธรรมะ อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ปัจจุบันเท่านั้นที่เราดูแลได้ ใจที่สงบและรู้ตัวในสิ่งที่กำลังทำ คือสุขแท้จริง